หากเป็นพระคุณเจ้าผู้ครองผ้ากาสาวพัส เมื่อครองแล้วก็จงพัดโมหะพัดโทสะ ให้ออกไปจากใจ พระศาสดา ใช้คำว่าผ้ากาสาวพัส หรือผ้าห่มบังสกุลคือผ้าสามผืน สบงสังฆาจีวร จีวรสังฆาติสบง เมื่อ ผู้ได้เสียสละตนออกบวชแล้วเขาเรียกได้ว่า เป็นพุทธบุตรแห่งพระพุทธองค์ เมื่อมาครองผ้าไตร ผ้าบังสุกุลสามผืนนี้แล้ว ก็จงเพียรภาวนาแห่งตน หน้าที่ของความเป็นพระนี่ยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน เมื่อห่มผ้ากาสาวพัสแล้ว ท่านก็จงพัดโมหะพัดโทสะ พัดกิเลสความลุ่มหลงออกไปจากกายจากใจ เมื่อได้ครองผ้าไตรแล้ว ผู้เป็นลูกของพระศาสดาก็ต้องครองศีล ครองสมาธิ ครองปัญญาให้ได้ อันนี้คือไตรของจิตใจที่ต้องถือครอง ไตรของกายหยาบก็คือผ้าสามผืน สังฆาติจีวรสบง เมื่อท่านได้ห่มได้ครองสง่างามแล้วจิตใจก็ต้องเพียรภาวนาครองสมาธิครองศีลครองปัญญาให้ได้ด้วยถึงจะเรียกว่าเป็นการครองผ้าไตรทั้งกายและใจประเสริฐเลิศล้ำที่สุด แล้วน้อมสู่การปฏิบัติ ถึงอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด ดึงจิตดึงใจของตนคำว่าผ้าบังสุกุล ปกติแล้ว จิตเราทั้งหลาย คำว่าสกุลคือความคุ้นเคย จิตจะคุ้นเคยกับโมหะโทสะกิเลสซะมากมายนั่นคือสกุลเดิม ที่ยังไม่ได้บวชที่ยังไม่ได้ครองผ้าไตรแต่เมื่อมาบวชแล้ว มีพระอุปัชฌาย์สวดให้ก้าวขาออกจากโบสถ์หน้าก้าวแรก ท่านก็จงก้าวออกจากโมหะโทสะ ห่มผ้าบังสุกุลแล้วก็จงเอาศีลสมาธิปัญญานี่มาบังสุกุลแห่งโมหะโทสะที่มันคุ้นเคยนั้นออกไปจากจิตจากใจ ถึงจะเรียกว่าได้ครองผ้าบังสุกุลอย่างแท้จริง ครองสมาธิปัญญาศีลให้ได้ ถึงจะเรียกว่าครองผ้าไตรทั้งกายและใจได้อย่างแท้จริง น้อมถึงมรรคมีองค์แปดคือปัญญาชอบดังกับซุปเปอร์ไฮเวย์ทั้ง8เส้น สว่างไสวสง่างามอยู่ เป็นผู้นำแห่งตน นำจิตนำใจของตนออกจากโมหะออกจากโทสะเดินตามรอยแห่งทางสายกลางที่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ตรัสไว้ดีแล้ว อย่าไปเดินออกนอกเส้นทางเลย